นี้สั่งมาจากศูนย์ SUZUKI ลพบุรีนะครับ สั่งมาไว้นานแล้วเพิ่งจะได้เปลี่ยนนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็สั่งมานะครับ แต่ก่อนเคยใช้ไอ้โมตุนนะครับ แต่ว่าโมตุนประมาณปีหนึ่งเกียร์มันก็แข็งแล้ว เลยลองเปลี่ยนมาใช้ ENEOS ก็รู้สึกว่ามันเกียร์ไม่แข็งอะครับ อันนี้เปลี่ยนล่าสุดก็ตั้งแต่ปี66อะเกือบ2ปีแล้ว ก็ยังเข้าเกียร์ได้ปกตินะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันคุณภาพน่าจะดีกว่าไอ้โมตุนอยู่ ก็เลยใช้อันนี้มารอบที่3แล้วเนี่ย รอบนี้ถ้าเปลี่ยนก็เป็นรอบที่3แล้ว เกือบลืมสตาร์ทเครื่องก่อนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูตอนเครื่องเย็นนะครับ จับท่อให้ดูเลยว่าเย็นจริง ถ้าเครื่องอุ่นนี่จับนี่มือไหม้อะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ ให้มันพวกของสกปรกบนลูกสูบมันจะได้ออกมาด้วย อันนี้เป็นเสียงไอ้พัดลมไฟหน้านะครับ ไอ้นี่มันจะไม่ค่อยตรงความจริงเท่าไหร่ พอไปวัดกับแบตแล้วมันจะได้10มันเกิน12อยู่แล้ว ติดแหละ อันนี้เหมือนโซ่จะหย่อนหย่อนนิดนึง เดี๋ยวจะตั้งโซ่ไปให้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวจะตั้งโซ่ไปให้ด้วยเลย เหมือนโซ่มันอาจจะหย่อนนิดนึง โอ้เอาออกไม่ทันมือเปื้อน ไม่มี อันนี้มันเป็นแม่เหล็กนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่มันดูดแบบเป็น อะไรที่มันเป็นเศษน่าสงสัยมานะครับ ก็มีแต่เป็นเหมือนคราบอะไรดำๆเฉยๆ กรองนี้ปกติของพี่จะเปลี่ยน รอบหนึ่งต่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2รอบนะครับ ก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2ครั้ง ครั้งที่2จะเปลี่ยน รอบหนึ่ง แต่ถ้าเกิด น้องไผ่จะเปลี่ยน ทุกรอบพร้อมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเลยก็ได้นะครับ กรองอันนึงก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ300กว่าบาท400แต่ถ้าตามในคู่มือมันบอกว่าเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่ง ต่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง2รอบนะครับ ในคู่มือของ TL ปึ๊บ อันนี้กรองแท้ของศูนย์
Yes, Thailand.
ไอตัวคลายน็อตสวิงอาร์มหลังใช้เบอร์ใหญ่หน่อยนะเบอร์36แน่นมาก แน่นมาก อันนี้ก็จะหย่อนสักหน่อยนะครับ ก็ใช้เบอร์12ใช้เบอร์12กับใช้เบอร์10หมุนนะครับไอ้นี่เหมือนโซ่มันจะถ้าขี่กระชากโซ่มันจะหย่อนไวหน่อย เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้ตั้งนานแล้วล่ะครับก็เลยได้ถือโอกาสตั้งพอดี ถ้าขี่กระชากแรงมันก็ยืดไวอะครับ คิดว่าน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวพอเราขันแน่นเหมือนมันจะตึงเข้าไป เลื่อนๆนะครับไม่ติด อันนี้ก็ตั้งโซ่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็ ดูแล้วมันน่าจะไม่ตึงเกินไปแล้วก็ ไม่หย่อน เกินไปนะครับก็เดี๋ยว จะมาขันไอ้นี่ให้มันแน่นนะครับ ถ้าตามสเปคตามคู่มือมันก็ต้องขัน ให้มันแน่น100 ปอนด์นะครับซึ่งมันก็จะแน่นมาก100 ปอนด์นี่ก็เลยพี่ก็ลดเหลือสัก 85 ถึง 90 ปอนด์ก็คิดว่าก็น่าจะโอเคอ่ะ เดี๋ยวจะขันให้มัน ให้ได้ตาม คงไม่ตามสเปคอะเพราะถ้าตามสเปคมันจะแน่นมาก
สวัสดีครับผมบิวกิ้นครับ
สัก 80-90ก็พอ
สวัสดีค่ะเอ๋ยภัทรวีนะคะ คิดทุกเรื่อง คิดทุกเกม
โอเค80นี่ก็แน่นแล้วคิดว่า ถ้า100นี่จะแน่นไปหรือเปล่า หรือว่าเป็น90 90ก็ได้
ฉันเดินทาง all around the world ล่องลอยไปในทุก multiverse ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อ search คือ find someone to love ผู้คนมากมาย on this planet Earth ฉันไม่เจอคนที่เขา deserve คนที่นิยามคำว่า perfect girl ฉันนั้นก็เพิ่งหาไม่เจอ จนเมื่อฉันพบเธอ
เอาเป็น90ดีกว่าเมื่อกี้80แต่ถ้า100มันจะแน่นไป
คนที่ไม่ได้ร้อนแรงชอบเป็นเธอ
โอเค อันนี้ก็ 90 ได้เลยนี่ นี่นะครับ กรอง อันนี้อันเดิม